โอ้โห วิวสวยๆยามเย็นที่พัทยานะฮะนี่ฮะ วิวทะเลสวยงามมาก พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่พัทยา สวัสดีครับบรรยากาศยามเย็นนะวันนี้มา ประชุมวิชาการที่พัทยานะก็เลยแวะมาเก็บเอาบรรยากาศนะพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยๆนะ นี่ฮะ ที่ด้านหลังของ โรงแรม รอยัลนะ บีชคลิฟ ที่พัทยานะ นี่ฮะสวยงามมาก สดชื่นเลยฮะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวพาชมกล้องหลังก็แล้วกัน นี่ฮะมาชมวิว ด้านหลังของ โรงแรมนะเนี่ยสวยงามมากนะ หลายๆคนก็จะมาเก็บเอาภาพวิวสวยๆน้าเล็กก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ ต้องมาเก็บเอาความทรงจำดีๆภาพวิวสวยๆมาฝากนะ เนี่ย สวยงามจริงฮะ นี่เรามาชมตรงนี้ วิวทะเลสวยๆเห็นนะฮะสวยงามจริงฮะ นี่แหละใครมาพัทยานะ ก็มีโอกาสก็ มาเก็บเกี่ยวเอาภาพสวยๆงามๆกัน ดูครับ วิวสวยๆนะฮะ เกาะที่เห็นข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะล้านหรือเปล่านะ มีไฟแวบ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 นะก็น่าจะเป็น ไฟของ เรือหรือเปล่านะไฟเรือนะเห็นไหม กระพริบสวยงามเหมือนกับหิ่งห้อยเลยนะ สวยงามจริงฮะนะนี่ฮะ น่าจะเป็นเรือประมงน้ำตื้นนะ อาจจะเป็นเรือไดหมึกอะไรก็ได้ นี่ฮะ สวยงามสุดๆเลย วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะที่ เป็นบรรยากาศของหน้าหนาวก็เลยไม่มีฝนนะ ก็เป็นวิวของ บรรยากาศหน้าหนาวนะสวยงาม นี่ฮะท้องฟ้าแบบนี้ สวยงามสุดๆเลย น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ